ไปไหนสเน็ก
ไปหาป้าเปิ้ล
ไปทำอะไร
ไปเอาไส้กรอกมาให้
เอาไส้กรอกไปให้ป้าเปิ้ลนะครับทุกคน นี่ไส้กรอกของเราอยู่หน้ารถจักรยาน เราปั่นจักรยานไปจ้ะทุกคนจ๋า ไปค่ะ เราจะเอาไส้กรอกไปให้ป้าเปิ้ลจ้ะ ไปเลย แดดตอนนั้น 4 โมงครึ่ง 5 โมง โอ๊ย โอ๊ย <laughs> นู่นรถไอติมพี่น้อง รถไอติมมา รถไอติมบ้านเราคันเล็กๆ รถไอติมอยู่นี่คันอย่างใหญ่ เสียงดนตรีเขาเพราะ เพราะ เพราะไอ้เนี่ย รถไอติม เอ้า เออ ถึงง่ายแท้ ถึงง่ายแท้ นู่น ป้าเปิ้ลอยู่นู่น วันนี้เรามา ลงมอ จะพามาดูผักไทยในนอร์เวย์เด้อจ้ะเด้อ คนไทยเพิ่นปลูกเนาะ เปิ้ลแกปลูกเต็มเลยจ้ะ ปลูกขายดา ปลูกกินดา อย่างงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูเด้อจ้ะเด้อ นี่ทุกคน ต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้ย มีพริกพร้อมนี่ มะเขือเปราะก็มี ถั่วฝักยาว กำลังเพาะก็มีจ้ะทุกคน หลายหลาย นั่งก่อนเน็ก นั่งก่อน อันนี้ใบอะไรดูนี่ อู้ย พริกนี่ก็งาม ดูสลัดเด้อพี่น้อง ผักสลัด
Og jeg kan komme og shoppe på grønnsaker.
เต็มเลย มีแต่งามๆ
ไป สเน็กมาแบกไม้กับป้า
โอ้ แม่
เอาวางไว้ เอาวางไว้
เส้นหนักไหมเนี่ย
อันนี้ผักบุ้งจ้ะทุกคน ผักบุ้ง ยี่หร่า มีพริกงามๆ มะเขือ มะระ มะระขี้นก ดอกดาวเรือง มันพริกต้นยังใหญ่เลย นั่นแตงหรือเปล่าแตงกวาหรือเปล่าเนาะ หลายหลายจ้ะ มันขึ้นฉ่าย ต้นข้าวโพด ออกหน่อยก็มีนะ ข้างนอกก็มีด้วยจ้ะเนี่ย ข้างบนก็มี ดูแกเพาะไว้